สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan Navara King Cab 2.5 SE ปี 2008 รถสวยสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักค่ะ สีเดิมสวยนะคะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าสีสวยใช้ได้เลยค่ะ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ขับไปแล้วกว่า 200,000 กิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดาสมบูรณ์พร้อมใช้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องยนต์สมบูรณ์อัตราเร่งดีใช้ได้เลยคานหน้าเดิมแผ่นเพจอยู่ครบ น็อตซุ้มซอกตะเข็บสวย ฝากระโปรงเดิมสวยค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงสมบูรณ์เลย เม็ดอาร์คประตูรถสวยๆเลยค่ะ ช่วงล่างดีชัดซีสวยไม่ผุไม่สนิม กระบะไลเนอร์ลอนกระบะสวยไม่ผุสภาพพร้อมใช้ท้ายได้บางเดิมเลยค่ะ ล้อแม็กสวยยางดีใช้ได้อีกนาน ประตูแคปสามารถเปิดได้ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ขึ้นลงสะดวกสบายเลยค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าสวยสภาพดี มีริ้วรอยคราบเปื้อนบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าสวยไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เบาะแคปปรับแต่งใส่ชุดเครื่องเสียงกระหึ่มกันเลย คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีตามปกติ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ชุดจอวิทยุพร้อมลำโพงกระหึ่มได้ใจไปเลย พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถทรงสวยสภาพดีพร้อมใช้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมมาส่งต่อกันในราคา 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดลดได้นิดหน่อยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรติดต่อสอบถามกับทางเจ้าของรถได้โดยตรงที่เบอร์ 065-619-6324 ค่ะ รถอยู่นนทบุรีนะคะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถติดต่อนัดดูรถและไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ